สนับสนุนโดย Lotus หลังคาเมทัลชีสบลูสโคปแซก ดอกบัวคู่เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป สูตรดั้งเดิม กลับเข้าสู่รายการ THE RED RIBBON ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบกันต่อ ช่วงนี้เราจะพามากินอาหารจานเด็ดที่คัดสรรมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะ ติดจอรอชมให้ดี เพราะวันนี้เรามีของสุดอร่อย มาแจกกันแบบจัดเต็มเช่นเคย ไปชมกันเลยครับ
มาเมื่อกี้เชียร์พาไปดูของสวยๆงานประณีตมาแล้ว
นี่ ประณีตศิลป์
แต่เมื่อกี้มันเป็นเรื่องของเครื่องประดับ
ค่ะพี่
พี่มีงานประณีตศิลป์มาเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องของของกิน
เอาหยกมาทำเป็นของกิน
ไม่ใช่หยกเป็นเรื่องของของกินที่มีความประณีต
เอามีความประณีต
มีความประณีตวันนี้ในช่วงติดโบโอชาครับก็เลยพามาที่ร้านนี้เลยเรือนนพเก้า
ค่ะ ว้าว
เป็นไง
เฮ้ยเขาบอกว่าร้านนี้นี่คือมีความแบบเป็นอาหารไทยที่แบบว่าสุดยอดอร่อย
ใช่เขาบอกเป็นไทยโบราณเลยอันนี้เหมาะมากเป็นสายกินไหม
ค่ะ สายกินเลย
โอ้ยอย่างนั้นเหมาะมาก
หิวมากพี่ตอนนี้ค่ะ
มีภารกิจอะไรไหมผมขอเลยดีกว่า
ขอเลย
แน่
นี่
ซิสเทมาผมมากับผมเนี่ยมันได้เต็มๆอยู่แล้ว
โอ้โห
ภารกิจจากมาทางนี้ครับภารกิจจากอ๋อไม่ต้องอะไรอ๋อ
ไม่ต้องขนาดนั้นแหมทำให้ดูมีพิรุธ
ก็ไม่รู้แหละให้มันเต็มๆภารกิจจากซิสเทมาเนี่ยติดโบให้กับสุดยอดเมนูโบราณที่คงความเป็นเอกลักษณ์ไทยครับ
ค่ะ นี่ไง
นี่เลย
ถูกต้องเลย
ถูกต้องเลยคือตอนนี้ในโลกของเราเนี่ยมี7สิ่งมหัศจรรย์แต่ว่าที่ร้านนี้เขามี 9สิ่งมหัศจรรย์ครับเชียร์
ค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
ใช่ขนาดนั้นเลย
โอ้โหเข้าไปหาเขาเลยดีกว่า
ไปเลยลุยกันเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะท่านพี่ไปค่ะ นี่เจอเลย
นี่คือเชฟนะฮะของร้านนี้เลยเชฟปิ๊กของเรานั่นเองสวัสดี
นี่คือเชฟ ค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะเชฟค่ะ
ับสวัสดีครับ
นี่พี่โบบอกเชียร์ว่าที่เนี่ยมี9สิ่งมหัศจรรย์
ใช่
ใช่ครับ
อยู่ไหนคะพี่โบ
นี่ไงฮะ9สิ่งมหัศจรรย์มาถึงก็จะเจอเลยเดี๋ยวเราชิมครบ9ช่องเนี่ยเรากลับกันได้เลยใช่
อ๋อ กลับได้เลย อ๋อโอเค
ใช่ไหมฮะเชฟ
ไม่ใช่ครับ ก
ไม่ใช่นะ
็เก้าสิ่งมหัศจรรย์เป็นจาน signature dish ของเรือนนพเก้าครับ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นเมนูที่เป็นอาหารไทยต้นตำรับ
อ๋อ
พิเศษกว่านี้แต่อันนี้ก็พิเศษนะนี่คืออะไรอ่ะ
พิเศษกว่านี้นะ นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือทองนพเก้าครับเป็นขนมไทยโบราณ
อ๋อ
ครับ
ครับ ที่เราได้inspiration หรือแรงบันดาลใจมาจากขนมทองเอก
อ๋อ
และเราก็ใส่สีที่มาจากธรรมชาติ
ค่ะ
สีสวยมาก
แล้วก็แต่ละสีมีชื่อเรียกที่เป็นสีของคนไทยในสมัยอดีต
เก้าสี ครับ
ค่ะ
พิเศษทุกอย่างจริงไงพี่เชียร์
เชฟวันนี้เชฟหิวมากเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีความเอกลักษณ์ไทยอยู่ในอาหารเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ เราต้องบอกก่อนว่าร้านเรือนนพเก้าเรามี 3 หัวใจหลักของที่นี่หัวใจหลักของเรือนนพเก้าอันแรกคือ
ครับ
เราจะเป็นร้านที่รวบรวมสุดยอดวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมของประเทศไทย
โอ้
มารวมกันไว้ที่นี่คือเรือนนพเก้าครับ
ครับผมของดีๆ
โอ้โห
แล้วก็หัวใจที่
ทั้งนั้น
2 คือเราจะเป็นเชฟรุ่นใหม่หัวใจโบราณครับเชฟทุกคนจะมีอายุไม่เกิน
ครับ
35 ปีที่รังสรรค์ทำอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ที่เรือนนพเก้าแล้วก็หัวใจสุดท้ายเราจะมี 9 สิ่งมหัศจรรย์ของเรือนนพเก้าคืออาหาร
ครับ
9 จานที่ทุกคนมาแล้วต้องลองชิม
ค่ะ เรียกได้ว่า9เลยนะ9 จานที่เป็นเอกลักษณ์
เก้าจาน
เก้าสิ่งมหัศจรรย์
9สิ่งมหัศจรรย์เลยวันนี้เราได้เห็นทั้งหมดแน่นอน
ครับ
เห็นแน่นอนครับ
นะคะ เชฟคะแต่ก่อนที่จะไปเห็น
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ขอบำรุงหัวใจของเชฟ
ดีมากอะเชฟ
นี่เลยนะคะ มีสิ่งดีๆมามอบให้นะคะก็คือรังนกดอกบัวคู่ค่ะ
ครับ
นี่เลยเชฟจ๋า
อุ้ย
นี่คือรังนกดอกบัวคู่นะคะรังนก
ครับ
ครับ
ไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนเลยค่ะเนื้อแน่นอร่อยก้ลมกล่อม
โอ
รับไปดื่มบำรุงร่างกายนะคะเชฟ หรือว่าจะส่งต่อให้กับคนที่คุณรักก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคไปเชฟ
ได้เลยครับ
ไปเลยนะคะเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะเลยนะคะ
ได้เลยครับ
เก้าสิ่งมหัศจรรย์ไปเลยพี่เชียร์
โอเคค่ะ ไปไหนนั่นห้องน้ำนะ
เอ้าไม่รู้กันเดินมาทางนี้
ทางนี้ไหม
ไอ้ยา
โอ้โห
เป็นไง
ไอ้หยาคงจริงมาเลยนะเนี่ยอาเฮีย
โทษรู้เลยว่ามาจากไหน
รู้เลยว่าครอบครัวเนี่ยมาจากไหน
สุดเถาแน่ๆแต่สุดเถาก็อยากมากินอาหารไทยโบราณเหมือนกัน
อุ้ยแต่นี่เท่าที่ดูเนี่ยเมนูดูแปลกใหม่นะ
ใช่
ใช่ครับ
คือเมื่อกี้นั่งนะกับเชียร์ว่าอันไหนที่เราไม่เคยกินบ้างแทบจะครบทั้ง9เมนูเลยเนาะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ นี่คือ9เมนูมหัศจรรย์ของที่นี่
ใช่ครับ
ชิมเลยแล้วกัน
มาจัดไป
ได้เลยครับ
มาเลย
ขนมเบื้องสุโขทัยครับ
ขนมเบื้องสุโขทัยครับ
ค่ะ
ตัวแผ่นแป้งก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าที่เป็นร่อนกับกระทะเทฟลอนครับมันก็จะมีความบางแล้วก็ไส้ของเขาก็จะเป็นหน้ากระฉีกไส้กุ้งที่เป็นสีส้ม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็กินกับถั่วงอกมีหัวไชโป๊หวาน
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
มาจากจังหวัดราชบุรีมีเต้าหู้
ครับ ใส่เครื่องหน่อย
แต่ดู ถั่วงอกดูอวบอัดมากๆ
อื ม
ด้วยความเราอยากสร้างความปราณีตของอาหารไทยเราจึงเด็ดหัวเด็ดหางออกแล้วเสิร์ฟเฉพาะตัวตรงกลางของถั่วงอก
ครับ อืม
ก็ได้ความสวยงามด้วย
เท่านั้น ใช่แล้วก็ผักที่นี่จะเป็นผักเกษตรอินทรีย์ทั้งหมด
โอ้โห
โหอย่างที่บอกว่าข้อแรกก็คือวัตถุดิบต้องดี
ใช่ครับ
หอมมาก
ขออนุญาตนะครับ
ขอคำใหญ่ๆโตๆเลยนะฮะ
จัดไป เป็นไงบ้างพี่เชียร์
ถั่วงอกกรุบกรอบดีมากค่ะพี่โบฮะ
อืม กรอบจริง
ตัวไส้อ่ะ
แบบ
หอมขึ้นมาเลยเชฟ
ใช่ครับ
ผมว่ามันเป็นเมนูที่รสชาติไม่ได้จัดหรือว่ารุนแรงเกินไปเป็นการเหมือนกับวอร์มลิ้นก่อนที่จะไปเจอเมนูต่อๆไป
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
กำลังเริ่มต้นมื้ออาหารได้ดีมากๆนะคะ
จริง อร่อย
ต่อไปเมนูที่2คือยังไงคะ
ครับผม
เมนูที่สองครับก็จะเป็นเมนูจานนี้ครับจะเป็นหมี่กรอบพระพุทธเจ้าหลวงเป็นอาหารทรงโปรดของในหลวงรัชกาลที่5ครับ
โอ้ โห
โอ้
แล้วก็เมนูหมี่กรอบของเราได้สูตรมาจากต้นตระกูลบุญนาคครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวหมี่กรอบล้วน
ครับ
แล้วก็เราจะมีเนื้อสัตว์ก็คือมีไก่สับแล้วก็กุ้งสับอยู่ข้างใน
เดี๋ยวนะ
ส่วนประกอบของน้ำซอสมีประมาณ23
โอ้โห
ชนิดที่อยู่ในน้ำซอส
โอ้โห
นี่กะว่ากินแล้วไม่ให้ทำตามกันเลยใช่ไหม
นี่เหรอคะนี่คือหมี่กรอบ
ใช่ครับมีกรอบ
เดี๋ยวขอตักให้พี่โบแล้วกันนะคะพี่โบอยู่ไกล
ได้เลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนนะครับ
ตัวหมี่กรอบจะหอมกับผิวส้มซ่า
อืม
ใช่
อืมอืม
มันยังไงพี่โบ
มันมีความซ่าๆนิดๆที่ลิ้นๆอ่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็เครื่องแนมของเขาก็จะมีกระเทียมดองโทนที่อยู่ข้างบนมี
ครับ
เอ๊ะ
ใบกุยช่ายมีไข่ฟู
อ๋อ ดิฉันตักหมดไหมคะเนี่ยเชฟตักหมดตามเครื่องที่เชฟต้องกินให้หมดไหมคะ
หมด ได้ลองชิมดูครับ
ชิมก่อนนะ
ผมเป็นแฟนหมี่กรอบอยู่แล้วครับผมรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยกำลังดีเลยกรอบ อร่อย
เอาจริงๆนะตอนแรกนึกว่าเชฟ
อืม
รสมันจะแบบไม่อะไรมาก
อืม
ถ้าพอกลิ่นต้มซ่าดี
ใช่
ใช่
มาก
ใช่ใช่
แล้วก็จานที่3ครับ จะเป็นกุ้งซ่อนกลิ่นของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์
ไม่ได้ซ่อนแค่กลิ่นซ่อนกุ้งไปด้วยเหรอฮะกุ้งอยู่ตรงไหนฮะ
ใช่ครับ
กุ้งอยู่ข้างในค่ะกุ้งอยู่ข้างใน
อ๋อ
แล้วก็เมนูนี้ได้มาจากตำรับแม่ครัวหัวป่าครับ เป็นผู้หญิงคนแรกในประเทศไทยที่เขียนตำรับอาหารเล่มแรกในสมัยรัชกาลที่5คือตำรับแม่ครัวหัวป่า
ครับ โอ้โหเป็นเมนูสูตรทำอาหารเล่มแรกของไทย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เชฟคะเชฟเอาทานหนังสือประวัติศาสตร์เป็นอาหารว่าง
<laughs> เพราะว่าไป
เชฟข้อมูลเป๊ะมากเลยนะคะ
แล้วอายุไม่เท่าไหร่ด้วยนะเชียร์
แล้วก็ปิ๊กมีความชื่นชอบที่
ครับ
ศึกษาแล้วเราอยากให้ที่นี่กลายเป็นอาหารไทยที่เขา ในสมัยอดีตแล้วกลับมาให้
ค่ะ
อื
มีชีวิตชีวาครับ
ม
อะไรเอ่ยคะ
เฮ้ย
อันนี้น้ำ
อุ๊ย
signature ของที่นี่ครับ
คือน้ำอะไรครับ
น้ำอะไรนะคะ
อัสดง
อัสดง
เราได้ inspiration มาจากตอนพระอาทิตย์จะลาลับขอบฟ้าเขาจะมีสีม่วงมารู
ครับ ช่วง Twilight ชื่อภาษาอังกฤษ Twilight
ใช่
โห
ไปไง
เย็นเจี๊ยบ อร่อย มานี่เลยดีกว่า
มาสิมาสิ
อันนี้คือดอกอะไรนะเชฟคะ
อันนี้คือกลีบกุหลาบมอนออร์แกนิกจากจังหวัดเชียงรายครับ ที่ปลูกด้วยความรักของคุณแม่
ไอ้ย่า
อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
กุ้งซ่อนกลิ่น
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 ใช่ครับ
อันนี้คือใบดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบมอน
เฮ้ย
กลิ่นหอมมากคือกลิ่นเหมือนน้ำหอมเลยอ่ะ
มีกลิ่น
เหมือนมันระเบิดในปากผมกันนะ
ใช่
ต่อให้บอกว่าเป็นของโบราณนะแต่มันดูเป็นลักษณะเหมือนฟิวชั่นเหมือนกันเนาะแต่จริงๆนี่คือแบบโบราณแท้ๆเลยนะเชฟเนาะ
โบราณแท้ๆใช่ครับ
เหรอคะ
คนสมัยก่อนเก่งมากเลยเนาะ
มหัศจรรย์ที่4ครับ คือแกงจืดลูกรอก อาจจะเป็นเมนูธรรมดา
ครับผม
แต่ว่าตัวน้ำซุปของเราคือ เราจะปรุงรสเพียงอย่างเดียวคือซีอิ๊วขาวจากจังหวัดนครปฐมเป็นซีอิ๊วขาวออร์แกนิก
ครับ
หรือเกษตรอินทรีย์
โอ้โหรายละเอียดของแต่ละจานมันแบบที่มาที่ไปมันสุดยอด
ใช่ครับ
อุ๊ยตายแล้ว
กลิ่นหอม
ว้ายตายแล้ว
ๆมันนุ่มลิ้นมากเลยอ่ะกัดแล้วมันกรึบเลยอ่ะ
ว้ายตายแล้ว เชฟ หอมส้มซ่ามาก น้ำซุปหอมส้มซ่ามากเลย
เดี๋ยว
น่าจะติดที่
ปิดช้อนหรือเปล่าปิดช้อนหรือเปล่าปิดช้อนหรือเปล่า
ช้อน
น้ำมันติดช้อนจากอันนี้ค่ะ
ไม่น่ามีส้มซ่า
เอาใหม่
ทุกจานจะใส่ส้มตำไม่ได้
โหแต่ว่าไข่มันนวลมากอ่ะ
แกงเชฟ
ไข่มันนวลมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าน้ำซุปหอมจริงๆนี่ขนาดปรุงด้วยแค่ซีอิ๊ว
อืม
ความหวานจะได้มาจากตัวผักที่เราไปทำไปเคี่ยว
อร่อยมากเชฟมาต่อเลยค่ะเชฟค่ะมีถึง
ครับ ครับ
แล้วก็จานที่
9
นี่คือที่ห้า
5 ครับ ใช่
เริ่มจัดจ้านแล้วนะ
ครับ
จานที่5ก็คือเป็นน้ำพริกครับ เป็นน้ำพริกกะปิคั่ว
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งจานที่เป็นน้ำพริกทรงโปรดของในหลวงรัชกาลที่5 ก็คือจะใช้พริกแห้งบางช้างเป็นเบสหลัก
โอ้ครับ
ค่ะ
ครับ
ผักจะมาจาก4จังหวัดของประเทศไทยที่เรามาใช้ที่นี่
โอ้โห ครับ
มาจากสระบุรีราชบุรีสุพรรณบุรี
ไปถึงแหล่งอีกแล้ว
แล้วก็จังหวัดระยอง
เพราะฉะนั้นวัตถุดิบเนี่ยปลอดสารแล้วก็ดีแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก็ใช่ใช่ครับ แล้วก็จบครับ ครับ
นานไหมเชฟนานไหม ท่องข้อมูลนานไหม ดิฉันสนใจใน
มันอยู่ในสายเลือด <laughs> เพราะว่า
เชฟ
เขาศึกษาเองไง
ใช่
ไม่พี่เราดูสิแต่ละอันแต่
ใช่
ละเมนูเนี่ยเครื่องปรุงก็ต่างที่มาต่างอะไร
ไม่แต่ถ้าโต๊ะอื่นมาเนี่ยเชฟก็อธิบายไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
พูด
อ๋อ
ใช่
ต้องลองมาสุ่มดูครับว่าจะพูดเหมือนกันไหม
<laughs> พูดอย่างนั้นดิ
เชฟก็ไม่มั่นใจ
เราจำได้หมดใช่เชฟปะลูก
เชฟก็
ไม่เพราะว่าปิกเล่าแบบจนแบบเป็น DNA ตัวเองแล้ว
อ่าเพราะเชฟไปเจอมาจริงไงใช่ไหม
แล้วก็ที่ ใช่แล้วก็ที่นี่มี101เมนูแล้วก็มี 101เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรือนนพเก้า
ครับ
นี่เดี๋ยวก่อนแล้วในผักนี่ม้วนอะไรไว้เยอะแยะเลยคะเนี่ย
ครับ
ก็จะมีบวบงูดอกสโหน
ครับ
โอ้โห
ตัวถั่วฝักยาวแล้วก็ยอดข้าวโพดอ่อน
ดูสิพอจะกินทั้งคำพี่โบก็หันซะละ
เออแต่มันจะไม่เต็มคำนะ
มันขัดไม่ขาดเนาะ
มันไม่ขาด
เอาเลยนะ
โหแต่พอได้กลิ่นก็คือกลิ่นกะปินี่แหละ
ใช่ เขาจะเหมือนตัวขนมน้ำยาขนมจีนเข้มข้น ใช่รสชาติเดียวกัน
ความปลาเนี่ยหอมขึ้นมาก่อนเลยคล้ายๆน้ำยาขนมจีนน้ำยาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แต่ว่า ไม่ได้เผ็ดจัดจน
ใช่
ใช
เกินไป
อื่ม
เน้นความหอมความเข้มข้นของน้ำพริก
ใช่
ทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจและรสชาติสุดอร่อย ถือว่าเป็นอาหารไทยโบราณที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบต่อไปจริงๆ ส่วนช่วงหน้ายังมีสุดยอดเมนูรออยู่อีก พักสักครู่เดียว